สวัสดีค่ะ พบกันใน Yimsuay Channel นะคะ วันนี้หมอจะมาสอนวิธีแปรงฟันทำความสะอาดฟันสำหรับคนจัดฟันค่ะ สำหรับคนไข้ที่จัดฟันก็จะมีติดอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะคะ ก็จะมีตัวแบร็กเก็ตตัวเส้นลวด แล้วก็ตัวยางที่รัดเส้นลวดอีกทีหนึ่ง ดังนั้นเวลาเราแปรงทำความสะอาด ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์เยอะกว่าคนที่ไม่มีเครื่องมือนิดนึงนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นแปรงสีฟัน ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนมาใช้แปรงสีฟันสำหรับคนไข้ที่จัดฟัน เนื่องจากว่าขนแปรงเขาจะไม่เหมือนกัน ขนแปรงสำหรับคนไข้ที่มีเครื่องมือจัดฟัน ก็จะมีลักษณะเว้าตรงกลางตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้สามารถทำความสะอาดตรงตัวแบร็กเก็ตแล้วก็ที่ฟันได้ดีกว่าแปรงสีฟันแบบธรรมดา เวลาแปรงด้านหน้าของฟันคือด้านที่มีเครื่องมือ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน คือส่วนที่อยู่เหนือแบร็กเก็ตแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวแบร็กเก็ตนะ แล้วก็ส่วนที่เป็นปลายฟัน เวลาแปรงก็คือด้านที่อยู่ชิดกับเหงือกนะคะ หรือส่วนที่อยู่เหนือแบร็กเก็ตก็ให้เอียงแปรงขึ้น 45 องศาขยับแปรงเบาๆแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ปัดนิดนึง แล้วก็ส่วนที่2คือตัวแบร็กเก็ตก็แปรงไปเลยค่ะตรงๆนะคะ ส่วนที่3ปลายฟันก็เอียงขนแปรงลงนิดนึงนะคะ แบบนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับด้านหน้านะคะ แล้วก็ส่วนด้านในที่ไม่มีเครื่องมือก็แปรงเหมือนปกติเลยนะคะ เวลาแปรงก็อย่าลืมแปรงตรงด้านหลังตรงด้านในฟัน แล้วก็ด้านบดเคี้ยวค่ะ หลังจากที่เราแปรงปกตินะคะ คือแปรงใหญ่เสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้แปรงอันนี้นะคะ อันนี้โดยส่วนตัวหมอจะค่อนข้างชอบ เพราะว่าขนแปรงจะมีลักษณะแค่2แถวนะคะ ซึ่งมันจะเข้าซอกซอนตามบริเวณฟันหลังได้ดี โดยเฉพาะในคนไข้จัดฟันนะคะ ที่มีอาการเหงือกบวม หรือว่าเหงือกตรงด้านตรงบริเวณฟันกรามอะค่ะ ที่มันบวมมากๆนะคะ ทำให้ตัว ลวดหรือว่าตัวแบร็กเก็ตเนี่ยมันชิดกับกระดูกหรือว่าชิดกับเหงือกเลยนะคะ ก็ให้ใช้แปรงอันนี้ที่มีลักษณะขนแปรงเล็กๆ2แถวนะคะ เข้าไปตามซอก นวดบริเวณเหงือกนะคะ กับตัวแบร็กเก็ตได้เลย พอแปรงใหญ่2อันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ อันนี้เขาจะเรียกว่าแปรงซอกฟันนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้แปรงบริเวณที่อยู่ ใต้เส้นลวดนะคะ ระหว่าง ซอกฟัน คือแปรงใต้ลวดนะคะ ก็คือเอียงเข้าไปสอดเข้าไปใต้ลวดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาด บริเวณใต้ลวดนะคะ หรือ ในบริเวณที่เรามีช่องฟันห่างนะคะ ที่ห่างมากๆ ที่เราจะสามารถสอดตัวแปรงซอกฟันนะคะ เข้าไปตรงระหว่าง ซอกฟันที่ห่างได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย หลังจากที่แปรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องใช้ไหมขัดฟันค่ะสำหรับคนไข้ที่จัดฟันแล้วก็มีเครื่องมือแบบนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนมาใช้ตัวไหมขัดฟันพิเศษสำหรับคนไข้จัดฟัน เขาจะเรียกว่า super floss นะคะ ตัว super floss จะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะ จะเป็นเส้นไหมยาวๆ 1 เส้น ก็จะมีส่วนแรกนะคะ จะมีส่วนที่เป็นลักษณะเหมือนเส้นลวดค่ะ เป็นตัวนำไหมเข้าไประหว่างซอกฟันนะคะ เวลาใช้ก็คือสอดตัวไหมนะคะ โดยใช้ส่วนที่1นะคะ สอดเข้าไป ปึ๊บ จนถึงส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นขนปุยๆนะคะ ส่วนนี้เราก็จะใช้ทำความสะอาดตัวแบร็กเก็ตนะคะ ตัวเหล็กของเรา วิธีใช้ก็โอบนะคะ เข้าไปที่ทีละข้างค่ะ แล้วก็ขัดตัวแบร็กเก็ตแบบนี้ สองข้างนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ส่วนที่3ค่ะ ส่วนที่3ก็จะเป็นลักษณะเส้นไหม เหมือนไหมขัดฟันตลับปกตินะคะ สอดเข้าไปตรงระหว่างซอกฟันค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดตรงระหว่างซอกนะคะ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเราก็รูดเส้นไหมออกได้เลยค่ะ ก็เสร็จ1ซอกนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ทุกๆซอก โดยเฉพาะบริเวณฟันกรามนะคะ เพราะว่าเป็นบริเวณที่อาจจะมีฟันผุเกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนไข้ที่กำลังจัดฟันอยู่นะคะ จะได้เอาไปใช้แปรงกันให้ถูกวิธีค่ะ ฝากติดตามกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องนะคะ Yimsuay Channel นะคะ จะได้พบกับสาระดีๆในคลิปต่อไปค่ะ